ถ้าตกลงไปเสียเลือดได้เลย ทำไงดีวะเนี่ย เอ่อ เอา เอาแบบนี้แล้วกัน น่าจะใช้ได้ ง่า เดี๋ยวเราทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับ Filllykung กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มี mod มารีวิวกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่หายไปจากช่วงสอบยาวนานนะครับ ที่จริงก็ยังสอบไม่เสร็จ แต่พอดีมีเวลาว่างสักนิดนึงก็เอามาถ่ายคลิปกันเลยดีกว่า นะครับ วันนี้ก็อยู่กับ mod Extendable Ladders Mod นั่นเองนะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วถ้าใครแปลเป็น แต่ถ้าใครแปลไม่เป็นก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่อธิบายให้ นะครับ ซึ่ง mod นี้เนี่ยก็เกี่ยวกับ ladders หรือบันไดนั่นเองนะครับ นี่ไอ้สองตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งวิธีการ craft ก็ง่ายๆ นะครับ อันนี้คือแบบแบบแรกคือ extend extending ladder ปกตินะครับ ใช้ ladder สามอันและ string สองอันในการสร้าง extending ladders กับอีกอันหนึ่ง rope ladder นะครับ ก็คือเป็นเป็นเชือกนั่นเองนะครับ ก็ใช้ string หกอันกับ stick นะครับ มาเดี๋ยวเรามาเข้าเชิงวิชาการกันไปแล้วก็พูดกันไปด้วยเลยนะครับ ก็ extend ก็คือการแบบการขยายแบบเพิ่มอ่ะ ขยายนะครับ ซึ่ง อันความหมายอันนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับ ว่าจะทำอะไรได้นะครับ ก็คือเราสามารถต่อบันไดขึ้นไปปรึ๊ดแบบนี้ได้เลย นะครับ วิธีการใช้ของ mod นี้นะครับ อย่างแรกผมจะวางแบบนี้ก่อน ก็คือวาง extending ladder นะครับ มาเดี๋ยว game mode ศูนย์ด้วยครับ เดี๋ยวไม่เข้าใจ game mode ศูนย์ด้วยอ่ะหวังว่า creeper ตรงนู้นจะไม่มานะครับ โอ้วันนี้แกะ นะ วิธีการใช้คือผมวางมาขวาไปรอบนึงแล้ว ก็อีกทีนึงนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นไปปื๊ดแบบนี้เลย นะ แล้วเราก็ไม่ต้องใช้บล็อกอะไรมามาค้ำมาค้ำไอตัวของไอบันไดนี้ด้วยนะครับ อีกอันนึงก็คือ rope rope ladder นะครับ ก็ จะต้องทำจากด้านบนนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไปกดด้านล่างเนี่ย มันก็จะไม่ได้นะครับ ถ้าเรามือเปล่าแบบนี้ก็กดได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น rope ladder นะครับ หลักการการทำงานของมันก็ไม่ยากมากนะครับ ส่วนที่บอกว่าเวลาเราลงเหมืองเนี่ย เราก็จะเจอปัญหาประมาณนี้ว่า เออ มันก็จะมีบล็อกแบบกวนใจแบบนี้นะครับ ถามว่ามันทำงานยังไงก็มากดเข้าไป เห็นไหม อันนี้ก็จะไปติดตรงบล็อกที่สูงแบบเหมือนว่า เออ เป็นแพลตฟอร์มล่าสุดนะครับ แต่ถ้าเรากดมาขวาอีกทีหนึ่งมาพอลงอีกทีหนึ่งกดมาขวาอีกทีหนึ่ง นะครับ มันก็จะไม่ได้นะครับ อันนี้นี่ เราต้องค่อยๆไต่ขึ้นไปแล้วก็กดมาขวาปึ๊กๆเพื่อไล่ไล่บล็อกลงมานะครับ แต่ถ้าถามว่าเป็นแบบนี้ล่ะ อันเนี้ยเป็น rope ladder ปกติ นะครับ ก็จะใช้กดมาขวาตรงนี้ เอ้ย ผมวางผิดบล็อกว่ะ เออ ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวเราวางตรงนี้แล้วก็กดมาขวาลงไปฮะ มันก็จะเป็นตามที่เห็นเหมือนกันนะฮะ ก็ต้องมานั่งไล่กดมาขวาไปเรื่อยๆเหมือนเดิมเลยฮะ นะมาเดี๋ยวเรามายกตัวอย่างกันอีกนิดนึงดีกว่านะครับ rope ladder เนี่ยถ้าสมมติผมวางไว้ด้านล่างเนี่ยแล้วจะทำให้มันขึ้นไปก็ทำไม่ได้ นะ เหมือนอันนี้ก็เหมือนกันนะครับถ้าแต่ว่าไออันเนี้ย จากมูลค่าแล้วอ่ะอันเนี้ยมันสูงกว่าใช่ไหม งั้นเราก็มาเราก็จะไม่สามารถเอาลงได้นะครับยกเว้นเราสามารถเอาขึ้นได้อย่างเดียวถ้าไม่มีบล็อกอากาศไม่มีบล็อกอะไรมาค้ำจุนก็จะสูงขึ้นไปแบบ infinity กันเลยทีเดียวนะ <laughs> ก็เอาง่ายๆว่ามันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่าจนกว่ามันจะถึงฟ้าแบบถึงสูงสุดอะจุดสุดยอดของมันอะแต่ว่านี้ผมมีแค่เมื่อกี้ผมมีบันไดสี่สิบกว่าอันใช่ไหมมันก็ขึ้นไปแค่สี่สิบกว่าอันตาม inventory ที่ผมมีเลย นะครับแต่หากเป็นอันนี้แล้ว อันเนี้ยไอตัว rope ladder เนี่ยถ้าสมมติว่าผมเหมืองลึกจริงๆเนี่ยแล้วผมตันเนี่ยมันก็ไม่ต่อยอดให้ก็คือทำงานเหมือนกันเลยนะครับแบบเดียวกันเป๊ะเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันแบบไม่มีจีนแดงกันเลยทีเดียว นะครับมา เราขอทุบตรงนี้ก่อนแล้วมันก็จะโอ้โหเสียงเสียงดังมากเมื่อกี้ <laughs> ไปถึงหูฟังผมผมเพราะว่าหูฟังผมก็พังอยู่ด้วยนะไมค์ก็พังนะที่จริง นะอาจจะได้ยินเสียงผมเปลี่ยนเปลี่ยนนิดนึงนะแต่มันก็ไม่เกี่ยวกับ mod เลยนะครับอ่ะก็อะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าสมมติว่าอ่ะผมขอต่อตรงนี้แล้วจะต่อให้มันยาวขึ้นไปอ่ะแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับยกเว้นเราจะขึ้นไปจุดสูงสุดของมันแล้วก็ต่ออีกทีหนึ่ง นะครับนี่แล้วเราก็สามารถบินแบบไต่ขึ้นไปเรื่อยๆได้เลยนะครับอันนี้แต่ก็ไม่แนะนำให้ทำแบบนี้เพราะเปลืองทรัพยากรอย่างสูงเลยทีเดียว <laughs> ตายเลย โอเค นะครับมา เดี๋ยวเรามาพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ อันนี้พวกนี้นะครับคือบล็อกที่ไม่สามารถวางไอตัว ladder ได้นะครับหากไม่เข้าใจเดี๋ยวผมก็จะทำให้กระจ่างให้เองมาแต่อันนี้มีอยู่แล้วมาเราเอาก๊อปอันนี้มานะครับเนี่ยเห็นไหมวางไม่ได้สักอันโอ้ยอันนี้อันนี้กด shift ก็ไม่ได้นะครับโชคนี้เอ้ยเอาแล้วไอ้นี่มันมาอยู่ด้วยไง <laughs> ไอ้นี่มาอยู่ด้วยไงขอไป <laughs> งงเลยมา อันนี้ก็พวกนี้ก็จะไม่สามารถใช้ได้นะครับอันนี้ ที เอ็น ที ด้วย นะพวกบล็อกอะไรพวกนี้จะไม่ได้ผมก็จะไม่พูดชื่อนะเพราะว่าไม่งั้นมันก็จะเสียเวลาพูดไป นะครับมันก็เอาเป็นว่าให้รู้แล้วกันว่าพวกนี้วางไม่ได้นะครับมาเดี๋ยวเรามาเจอเคสประจำวันหรือเคสปกตินะครับ คือเวลาเราจะไต่อะไรพวกนี้เราก็จะเจอต้นไม้ใช่ไหมแต่ถ้าเราเอ้ยเอาวางไม่ได้อีกเออเอาประมาณนี้แล้วกันถ้าผมวางแบบนี้มันก็จะทะลุเหมือนไม่ detect บล็อกนั้นไปเลยนะคือมันไม่รู้เลยว่ามีบล็อกใบไม้เนี่ยอยู่ตรงนี้อยู่ด้วยแบบนี้ประมาณนี้เลยนะครับเวลามันคิดของประมวลผลของ mod นี้นะครับ <laughs> อาจจะเชิงวิชาการไปนิดนึงแต่ก็พอน่าจะพอเข้าใจกันบ้างนิดนึงนะ เออโอเคอะไรประมาณนี้ นะครับก็ มาเดี๋ยวก็ mod สำหรับ mod นี้ก็มีเพียงเท่านี้เองนะครับ ไม่มีอะไรมากเป็น mod ที่เออน่าสนใจดีนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากขอทำการจบคลิปเพียงเท่านี้เลยละกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กระทืบกลุ่มเอ้ยปุ่มกลุ่ม <laughs> เป็นกลุ่มแท้และกระกระทืบปุ่มไลค์นะครับ แล้วก็กดปุ่มสีแดงๆที่เขียนว่า subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ ว่า mod นี้เป็นยังไงบ้างหากใครที่ไม่เข้าใจอะไรแบบนี้สามารถถามผมที่ ask dot fm ก็ได้นะครับ ลิงก์ก็อยู่ที่ใต้คลิปเลยนะครับ หากใครมีคำถามก็ถามมาได้ทิ้งคือทิ้งคำถามไว้นั่นแหละนะหรือว่าจะถามทาง Facebook ก็ได้นะฮะก็ลิงก์ก็อยู่ด้านใต้คลิปเหมือนกันนะครับ ก็ถามทางไหนได้คำตอบเหมือนกันนั่นแหละ <laughs> นะสำหรับวันนี้ผมขออำลาเพียงเท่านี้แล้วก็อ๋อเดี๋ยวหยุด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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหนีไปนะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงปิดเทอมก็น่าจะรู้นะครับ ว่าช่องผมเนี่ยเวลาปิดเทอมเนี่ยอัพคลิปรายวันกันเลยทีเดียวนะครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหเพลินไปหน่อยนะครับ ก็เป็นช่วงนี้ก็จะเป็นอัพคลิปรายวันกันแล้วนะครับโอ้โหนะครับ ก็อัพไปถึงวันที่ ยี่สิบหก ตุลากันเลยทีเดียวนะครับสำหรับการอัพคลิปรายวันช่วงปิดเทอมนะฮะเพราะผมก็ปิดเทอมนั่นแหละนะครับก็ก็เด็กเรียนอะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมขออำลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ